พบกับช่อง Harry Channel วันนี้เราจะมา เล่น อี พี สามเหมือนเดิมเราจะมาเอาชีวิตรอดป้ายโฆษณากันดีโรงเรียนกันเหมือนเดิม ไปมาไม่ได้ ไปเลยครับ หวังว่าผมจะติด ท็อปบอร์ดนะ โหสี่ร้อยเลยเหรอทำไมมันเยอะจังเลยครับทุกคน ขีดขั้นสูงไหมครับทุกคน ผมไม่ใส่กระทะผมไม่ใส่กระทะเหมือนเดิมครับกระทะขาวเหมือนเดิม ตรงนั้นเลยเอาให้คู่กับชุดกันเลยครับ ความจริงผมมีกระทะขาวนะสกินนะเอาอันนี้มาเพราะว่ามันคู่กับชุดดีจัง หวังจะหวังโอ้หมดเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตู้มีสไตล์ คลิปที่แล้วผมไม่น่าขังตัวเองไว้ในไอวอลเลยนะครับ ทีนี้เราไปลงที่ทางเลยนะ ไปลงป้ายโฆษณาให้ได้ค่ะ แต่ปรากฏว่าเส้นทางไม่ได้เป็นในคลิปนะคะกลายเป็นขอบขอบคลิปแทนนะครับ ได้หมอเลย ผมบอกแค่นี้หมอ แน่นอนแล้ว เพราะบอร์ดมีแจกนะครับ แจกมีคนด้วย ผมลงโรงเรียนก็ได้ ทุกคนก็จะถามผมว่าโรงเรียนอีกแล้วลงอะไรทำไมลงแต่โรงเรียนก็มันลงป้ายโฆษณาไม่ถึงนะครับ จะให้ผมทำยังไง แต่คราวนี้มันเป็นแบบอัปเดตใหม่เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้แหละครับ ผมบอกเลยคลิปเอาชีวิตรอดเนี่ยเยอะมากเลย เดี๋ยวรอคลิปพนักงานอีเกียกันไปก่อนนะครับ แต่ผมจะทำเป็นโหมด อี เกีย อี แล้วก็มาทำตามคำขอคนดูว่าจะให้ทำอะไรบ้าง นี่เสาอันนั้นก็มีของนะครับเนี่ย ความจริงผมไปลงขอบป้ายโฆษณาที่มันเป็นแบนๆก็ได้นะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะเพราะว่าวันที่ผมทำคลิปเอาชีวิตรอดแบบนี้ผมจะไม่ใส่อินโทรเพราะคลิปอาจจะนานเกินไปนะครับ แต่ผมน่าจะเขียนไว้ในเดี๋ยวผมน่าจะปักหมุดเอาไว้อะ ทุกคนผมอยากป่วนทุกคนเนี่ย นี่ ผมคือแพนด้า ใครมาดูผมก็จะเห็นแต่แพนด้า แพนด้าจะหนีทำไม นี่ครับ ผมคือแพนด้า ยังจะหันหน้าอีกนะครับ แพนด้าคือดื้อมาก ผมอยากได้เพนกวินมากเลยอะ ผมอยากฟักไอวอล ผมอยากให้เพนกวินมันฟักไอวอลมาให้ผม เออทำไมผมไม่ลงบนนั้น มันลงอะไรตรงนี้ ผมอยากให้แพนด้ามา มา มันเปลี่ยนชุดเป็นแบบผมได้อะ มันจะได้เหมือน มันจะได้คู่กับชุดผมหน่อย แต่คนที่เห็นผมมายิงผมได้นะเนี่ย ทำไมมันผมยังค้างขึ้นได้เลยเนี่ย แต่คนคงไม่สังเกตหรอกมั้งครับ วงแรกกำลังจะเกิดนะครับ โอ้ยแพนด้า อย่าดื้อครับ <laughs> เราจะรอกันแบบนี้ตลอดต่อไปนะครับ สำหรับคนที่อยากที่คนที่ถามคนที่จะถามผมว่าทำไมผมไม่ใช้ตัวละครอื่นมาเป็นตัวซ่อนนะครับ เพราะว่าคนทุกคนเห็นไหมครับ เวลาอยู่บนป้ายโฆษณาหรือว่าบนโรงเรียนนะจะชอบมีคนลงกับผม ผมก็เลยต้องเอาก้ามาต่อยหมัดมันด้วย ถ้าเกิดผมไม่เอามาก็ตายครับ แต่ถ้าคนจะถามว่าผมใส่ skill ก็ได้นะ แต่ผมว่าก้าตัวจริงอ่ะ มันจะต่อยได้แรงกว่า skill ครับ อุ้ยอุ้ยมีคนครับมีคน วงแดงแน่เลยครับเนี่ย ติดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับอุ๊ยเสียง ชัดมากเลยครับเสียง ทุกคนฟังเสียงครับ เสียงชัดมากครับว่าต้องมีคนมาแน่นอน สตาร์ทด้วยครับ วู้ไวมากเลยนะครับแป๊บเดียวคือคนเหลือนิดเดียวเองอะเหลือซ้ำสองคนเองเรามาพรางตัวด้านบนน่าจะรอดแหละครับ ในโหมดนี้มีที่เดียวในหนังนี้มีสองที่ที่จะยิงผมได้ ไม่บ้านสองหลังแต่บ้านสองสามหลังนะ อะไรระเบิดขึ้นมาก็ได้ แต่น่าจะไม่ถึงหรอกครับเพราะมันสูง โอ้โหผมอยู่ขอบวงเลย วงต้องมาจบตรงนี้สิครับ หาวงง่ายทุกที ให้ผมร่วม รอต่อไปนะครับจนกว่าจะโยน airdrop ได้ ยี่สิบเจ็ดคนแล้วครับ คลิปนี้ผมน่าจะขึ้นไดมอนด์แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอน stream อีกรอบหนึ่งว่าผมจะขึ้น diamond จริงๆไหม อยากรู้ถ้าเกิดมัน bug เรียก airdrop มาได้หลายๆอันผมจะโยนเยอะๆเลย ยี่สิบห้าคนสุดท้ายครับ แล้วก็วงยังมาไม่ถึงเลยนะครับ เดี๋ยววงก็ต้องมาครอบตรงนี้ไปหมดแล้วล่ะสิครับ ไม่จริงครับ วงจะมาด้านนี้ครับ โยน airdrop ไปหรือยังครับผมจะเรียก airdrop โยน airdrop ไม่ได้ครับมีแต่เรียก airdrop โยนที่เรียก airdrop ได้แล้วมั้งครับ ควรจะโยนให้ได้แล้วครับนี่ยังโยนไม่ได้เลยครับ ทุกคนครับ ผมจะเปิดเสียงดังเลยนะครับ อุ้ยใครได้ยินเสียงคนบ้างครับ ผมได้ยินเสียงคนในโรงเรียนผมเปิดเสียงดังสุดแล้วนะ ได้ยินไหมครับ กดรัวๆครับเดี๋ยวก็ได้ เมื่อไหร่จะโยนได้ครับ คิววันอีกคิวนึงสิครับ ทุกคนครับ ผมว่าถ้าผมว่าไม่ได้เรียกไอ้ดอกแน่เลย วง ทุกคนดูวงครับ มันใช่เวลามายิงกันไหมครับ เก็บเลย มันเสียงเราเลยนะมันมันดังมาก ตอนนี้พวกเราต้องหนีแล้วครับ ตอนนี้โชคดีจังเลยครับไม่ต้องใช้ airdrop ด้วย มีคนเล่นแซงควงในโรงเรียนก็ไม่มี ผมพยายามจะทำให้ผมติด top ติด top ในที่สิบนะ ได้ได้เงินเยอะๆครับ แล้วจะได้ได้ ได้บวกเยอะๆวิกอซ่า อะไรของแต่งทองครับ ชอแมนเอ็กโอไม่เอาครับ คิวคิวกันหน่อยครับ ตรงนี้มีศพคนด้วยครับ ขอฉี่ดีกว่านะครับ มีรถพังด้วยครับ โอซ่าผมมีแล้วผมไม่ต้องการมันละ วิ่งไปต่อ เราต้องติดท็อกซิกไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ อ้าวตายครับ ผมตาย ไม่ขึ้นนะครับ นิดเดียวผมจะขึ้นแล้ว ทางหนึ่งไหมครับทุกคน level up ครับ ทรงผมมาทำไมครับ มาเรามาเล่นแบบทีมบ้างดีกว่าครับ กด ตอนนี้แคนเลเวลสองเลยนะครับ หมดแล้วครับไปเล่นแล้วครับไม่ต้องมาเล่นแล้วครับ อ่าเราโมอัพมาครับ ไม่นะครับไม่เล่นไปแล้วนะครับ แป๊บนึงครับขอเช็คอะไรนิดนึงครับ นะครับ ผมแรงน้อยกว่าเขา ไม่ไม่ใช่ผมไม่ นะ ผมได้วินเขียวอ่ะ ไม่รู้มันมีตลอด แต่มันก็แข็งได้นะ ไม่ผมเป็นคนตึงเพื่อเอียวอีก ที่ผมเหมือนจะเข้าใจ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อย่าดูพี่อย่าดูพี่เพื่อนอย่าดูพี่ ไปก็ไปด้วยกันดี
เพื่อน ทุกคนคิดว่าผมจะลงถึงไหม อย่า เออ ไม่ถึงครับ ทุกคนครับผมลงไม่ถึง ทุกคนครับผมคิดว่าผมจะตายนะดูสิความตายเพื่อนตายเอ้าเฮ้ยตายกันหมดเลยเหรอครับ
โอ้โห ที่อะไรเนี่ย
ทุกคนครับเพื่อนไปตายที่โพชินกันหมดเลย อุ้ยเอ้าเฮ้ย ทุกคนครับ
เพื่อนเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ทุกคนครับตัวที่ผมยิงไปมันน่าจะชุบไปแล้วครับ
เอาก็ได้เอาก็ได้
ทุกคนครับ เพื่อนจะตรงไปที่สนามยิงเป้าจำที่ผมบอกไหม ไปดูกันครับ ยาเต็มเลยครับ ทีนี้ผมมีปืนชาร์จอะ เสียดายจังเลย ถ้าผมเห็นผมน่าจะยิงจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมออกแล้ว ไปเล่นตาต่อไปดีครับ ไปเล่นตาต่อไปดีกว่าครับ โอ้อีโรอีกผมไม่เชิญ ผมขอเล่นมันขอเล่นมันทุกคน แล้วอีโรอีกผมไม่ได้ดู ภารกิจรายวันเสร็จมาแล้ว ทุกคนครับกระทะถ้าอยากได้ต้องเล่นให้ครบร้อยยี่สิบนาทีนะครับ ชั่วโมงนั่นแหละครับ แต่ผมมาเลยอยู่แล้วเพราะผมผมเล่นวันนึงผมทำคลิปไปด้วย ทำคลิปสักห้าคลิปเลย อยากได้ชุดสีม่วงอันนี้มากที่สุด อันนี้มันดาบพิฆาตอสูรยังไงไม่รู้ครับทุกคน ยิงไม่ตรงเป้าแต่ว่ายิงได้นะครับ ทุกคนไลฟ์สดได้ไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไม่เคยไลฟ์สดใครขนาดนี้ นอกจากผม เพราะว่าผมไม่ค่อยวิ่งเหรอ เออไม่ ถึงนะครับถึง ถึงนะถึงนะถึงนะ ถึงทุกคนครับเราได้อยู่ป้ายโฆษณาแล้วครับ ได้ครองป้ายโฆษณานี้แล้วครับ
ตามมา
ทุกคนครับผมให้เพื่อนเตรียมปืนเอาไว้ใต้ป้ายโฆษณานะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวตอนผมลงผมจะได้
ตามมา ตามมา ตื่นตัวเข้าไว้
ทุกคนครับเจอคนเบอร์สี่เบอร์สี่หนีไปครับเบอร์สี่
ขอโทษ ขอโทษ พบศัตรูแล้ว ฉันต้องการกล่องยา
เบอร์สี่ไม่มียาครับเอายาให้เบอร์สี่หน่อย
ฉันต้องการกล่องยา
เฮ้ย เอ็ม เอ็น เจ ที วี พี่เนม เจอยูทูบเบอร์รุ่นน้องเปืนเกลียว เด็กเรียนคนคนใหม่ถือกำเนิดอะไรนะครับไม่รู้แต่ผมถ่ายคลิปก่อน อ้าว ผมว่าคลิปจะไม่นานนะครับ อ้าววงแรกจะไม่มานะครับ แต่ผมว่า อี พี สามแค่นี้ดีกว่านะครับ แล้วก็สาสามารถดูผมได้ที่ stream สดทุกวัน ผม stream สดเกือบทุกวันเลยนะยกเว้นวันเสาร์ ถ้าวันเสาร์ผมว่างผมจะไป stream นะ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ฉันต้องการกล่องยา
อย่าลืมไปดู stream ผมด้วยนะ วันนี้อาจจะไม่มี stream หรือมีก็ได้นะครับ บ๊ายบาย
ฉันต้องการกล่องยา
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปให้ครับ เดี๋ยวขอลงไปก่อน
ฉันต้องการกล่องยา